เขาจะพาเราไปไหนวะ
เมื่อกี้คุยกับ driver แล้วเขาบอกว่า โดนกูแน่พวกมึง
ในมหากาพย์ครั้งนี้เราจะมาทำอะไรที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อน เราจะมาเหมาเกาะส่วนตัว
พี่ตั้มครับ พี่ตั้มครับ เขาอาบน้ำอยู่อะ รอก่อนนะคุณผู้ชม
จัดไปฮะ
และสำหรับการเดินทางครั้งนี้นะครับเราจะบินกันหลายต่อมากเริ่มต้นนะครับจากไทยไปซิดนีย์เป็นเวลากว่า 9 ชั่วโมงก่อนที่ต่อจากซิดนีย์ไปที่เมืองหลวงของประเทศวานูอาตูพอร์ตวิลากว่า 3 ชั่วโมงครึ่งแล้วยังต้องบินเครื่องบินอีกต่อหนึ่งไปที่เมืองซันโตก่อนที่จะต่อเครื่องบินเล็กเข้าสู่เมืองโซราเป็นเวลาอีก 1 ชั่วโมง โซรา Airport
เหมือนอาร์ตพอร์ตมากว่ะ
กันแดดยังไม่ได้ทาเลยค่ะ
อย่าบอกนะ
ที่อะไรวะ ให้ช่วย
ว่าเรือลำนั้น
นะครับ อยู่กับเบรตแล้วนะครับเบรตเคอร์ แล้วเราได้นั่งเรือต่อเป็นเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนที่จะถึงจุดหมายของเรา และในมหากาพย์ครั้งนี้นะครับเราจะใช้ชีวิตอยู่บนเกาะส่วนตัวนี้เป็นเวลา7 วัน 7 คืนเต็ม
น้ำทะเลอย่างใสอ่ะ
ใสมากอะดูดิ
สุด
อ้าว
ถึงแล้ว ฮ่าฮ่าแผ่นดิน
ไม่คิดว่าเราจะต้องมาเจอสิ่งมีชีวิตอยู่ลึกลับซับซ้อนขนาดนี้อีก
เนาะ ห่างไกลแต่ว่าเฮ้ยมันมีความอบอุ่นในแบบของเขากันนะเขาก็
น่ารักดีนะ
คือมองไปเนี่ยนี่มันหมายตี topwater ตกปลาชั้นดีโอ้อยู่ได้ละ จิตใจ ฮิวขอบคุณครับขอบคุณครับ ฮาวายเขาจะเรียกว่าอะไร อันนี้ก็คือ1บังกะโลต่อคนครับสำหรับพวกเรา อันนี้ก็
มันไม่มี
ใหญ่สุด
ครับ
นี่
เขาแบบ เหมือนอะไรวะเขาเรียกเป็นซุ้มน้อยๆซุ้มไม้ไผ่อย่างเงี้ยวางข้างหน้า
<laughs> ให้โจ้นอน
ใช่
<laughs> อยากได้ธรรมชาติ และที่นี่นะครับคือ Kwakea Island เกาะส่วนตัวกว่า 650 ไร่ ที่พร้อมให้นักท่องเที่ยวอย่างเรา มาเหมาเพื่อพักผ่อนหย่อนใจ จะดื่มด่ำกับธรรมชาติ อยู่ในบังกะโลชิลๆสิ่งอำนวยความสะดวกครบ มีทั้ง Wi-Fi น้ำอุ่น พัดลม หรือศึกษาวัฒนธรรมท้องถิ่น อยู่แบบวิถีชาวบ้าน ก็ได้ เจ้าของเกาะคุณเบรดเคอร์จะต้อนรับนักท่องเที่ยว ไม่เกินอาทิตย์ละ 8 ท่านเท่านั้น โดยปกตินะครับเหมาเกาะที่นี่ทำกิจกรรมเนี่ยค่าใช้จ่ายมีเป็นหลักล้าน แต่ตอนนี้นะครับเขามีโปรโมชั่นสุดพิเศษเริ่มต้นเพียงท่านละ 70,000 บาทต่ออาทิตย์ และสำหรับผมนะครับเสน่ห์ของที่นี่คือแทบจะเป็นเกาะร้างก็ว่าได้ นอกจากคุณเบรดและทีมงานของเขาบนเกาะนี้นะครับต้องบอกนะครับว่าธรรมชาติที่เนี่ยอาจจะบริสุทธิ์ที่สุดที่ผมเคยเจอในชีวิตผมก็ว่าได้ ระบบธุรกิจผมว่าน่าสนใจมาก เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเจ้าของเกาะคุณเบรดเคอร์กันหน่อยดีกว่าครับว่าวิธีคิดเขาเป็นยังไง มานะครับ มื้อแรกที่เกาะควาเคียโอ
นี่ไงเมื่อกี้ที่ผมเดินไปดู
A bit nervous having you guys here because you're used to five-star food, right?
Yeah.
This is restaurant quality stuff.
ปรุงดีนะแต่ว่า รสชาติเรียบง่ายแต่อร่อยเลย มันหวานมีกลิ่นหอมกะทิ ผักนี่เหมือนผัดผักบ้านเราเป๊ะเลย นะครับ มีใส่พริกให้ด้วย อันนี้ไฮไลท์ของเรา Oh, this
It's good, huh?
is good. This is amazing. So, before we get settled in and onto our various missions, right? Missions. Can you tell me a little about this island? So, like, private owned, inherited? What's the background of Kwakea?
Yeah, so my family bought this island about nearly 18 years ago now.
Bought.
Yeah.
Wow.
I now own a part of this island. It's still completely inherited by my family.
Mm-hmm.
And yeah, and now I live here permanently.
Wow. And the surrounding islands and basically the inhabitants of this island is next to none, right?
Yeah, so this is one of the most remote parts of Vanuatu. We're in the far north of the islands where we are very, very remote.
Mm. Which Vanuatu by itself is already very remote.
Yeah, it's a remote country.
So this is remote over remote.
Correct.
Wow, and the civilization is basically some tribal groups, smaller villages,
Yeah.
no cities, not really.
No cities. So yeah, there's this island and then there's a bunch of other islands around it with very, yeah, still very tribal villages that still live very primitively, live off the land and off the ocean. So yeah, these are, yeah, remote villages that are still living in their traditional ways.
Wow. So this island itself, aside from, like Kwakea itself, aside from you and your team, it's basically a deserted island. You can kind of say that.
Correct.
Yeah, there's no one else.
Yeah. No, there's no one else. It's just me and my team that live on this little island.
Virgin nature, basically.
Yeah. When I started just bringing friends here and to see the joy that they had, like it was something different. They're not surrounded by cement walls or everything's very professionally done. Here we are sitting in traditional thatched bungalows, and it's the way that I want to keep it. I want to keep it unique. I want to keep it real to what the country is. And yeah, for people to experience that authentic Vanuatu experience, not the tourist experience where it's maybe a bit fake, or you can experience it in many different countries. Where here, I try to keep it very real and keep it very small and unique. I don't want to become a big resort or anything like this, because it will also help the island itself in terms of its wildlife, nature, the ocean. I don't want to do damage to the reef. So by just running it small, it will always stay and keep its beauty.
Nothing growing gigantic, but sustainable and long running.
Yes.
Kudos to you on that. I like that thought process. ครับก็เป็นวิธีคิดที่น่าสนใจมากนะครับสำหรับใครชอบเรื่องธุรกิจ แทนที่เขาจะมาสร้างรีสอร์ท 5 ดาวนะครับแต่ความจริงที่พักตรงนี้เนี่ยก็ได้อารมณ์แบบอินดี้บูติกที่ผมว่าด้วยวิวด้วยสภาพแวดล้อมเนี่ยไม่ได้แพ้รีสอร์ท 5 ดาวที่อื่นเลยนะครับ แต่แทนที่จะสร้างรีสอร์ทคนมาเป็นร้อย คุณเบรตเนี่ยเลือกที่จะรับแขกแค่ only eight guests at a time, right?
Yes, correct.
เต็มที่คือ 8 อย่างพวกเราเคสพิเศษเขาปิดให้สำหรับ 4 คน เท่านั้นนะครับเพื่อที่จะรักษาธรรมชาติ และสิ่งที่เขาอยากให้คนมาที่นี่ได้รับเนี่ยคือได้รับความเป็นธรรมชาติความดั้งเดิมของหมู่เกาะที่นี่นะครับก็ของวัฒนธรรมของนี่วานูวาทูนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครมาอยากอยู่แบบสะดวกสบายในเรียกว่าเป็นเหมือนวิลล่าหรือบังกะโลของเขานะครับที่มีวิวมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบมีไฟฟ้านะครับผมมีพัดลมก็สามารถเลือกได้ ซึ่งคุณจะทำอย่างนั้นก็ได้ แต่อย่างเคสพวกเราเนี่ยเห็นแล้วว่าคนดูชอบเวลาเราทำคอนเทนต์แบบเอาชีวิตรอดเนี่ยแหละครับด้วยกฎเกณฑ์กฎหมายและสิ่งที่ถูกต้องที่นี่เนี่ยนี่คือสถานที่ที่ผมกับเชฟโจสามารถ challenge ตัวเองนะครับทำ mission หาวัตถุดิบ เอาชีวิตรอด แล้วผมสัญญาผมจะไม่อยู่ แต่ในรีสอร์ท cut กล้องแล้วก็ไม่อยู่ตรงนี้ เราจะมีการไป camping ไปตามหาหลายๆอย่างนะครับ ให้ดูแน่นอน Alright, well, I'm gonna go get ready.
Yes.
Yes, thank you so much. Looking forward to this week.
No problem. Thank you, Sam.
โอเคครับ โอเคณตอนนี้นะครับ ตรงนี้อาจจะดูสะดวกสบาย ซึ่งก็ใช่ผมไม่เถียง แต่เนี่ยครับ น้ำจิ้มเล็กๆให้เห็นว่า มหากาพย์ครั้งนี้เราจะทำอะไรบ้าง มา Let's go. หนึ่งในวัตถุดิบโปรดของกลุ่มคนวานูอาทูนี่วานูอาทูเขาชอบกินมากเป็นไข่ของนก
ไข่นก
ใช่ซึ่งเป็นสายพันธุ์นกที่พบได้ในวานูอาตูเท่านั้นนกอ่ะเขาไม่กินกันแต่เขากินไข่แล้วเป็นเมนูอันโอชะของที่นี่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยเราเริ่มหาจากการหาไข่ก่อนเลยแล้วกัน
หาไข่
อย่างน้อยมีไข่กินได้ก็โอเค คนละไข่
อ๋อ
โอเค let's go.
เอก
ยังไม่ลึกเหรอ
ยังไม่หยุดกันอีกเหรอ
เรียบร้อยครับ
It's very small.
โอ้
เจอแล้ว
found it
นี่ผมก็ไม่คิดโอ้
เอ้ ยเฮ้ยส่งไข่เท่มาก
เฮ้ยพี่ผมเห็นปุ๊บนึกถึงไอ้นกไอ้เนี่ย ไอ้นกอะไรวะที่เราไปถ่ายกันที่ราชบุรีอะ
นกอีก๋อย
ไอ้ตัวสีที่ไข่ออกสี สวยๆอะ เออช่างแม่งมาคิดว่าไม่ได้พูดแล้วกัน จำชื่อไม่ได้
ยุงเยอะว่ะ เหมาเกาะเพื่อมาลำบาก
ผมไม่เข้าใจคอนเซ็ปต์ของพี่มากเลยโคตรจะไม่เข้าใจเลย
ก็เราจะหาโปรตีนทางเลือกเราเอามาหาในป่าก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับก็เดี๋ยวเก็บผักเก็บ ไม่รู้ว่าเครื่องปรุงอะไรหาได้จากธรรมชาติอ่ะก็เอานั่นแหละ
เจออะไรข้างในเนี่ยพี่นั่นแหละผมก็ว่างั้น
นะครับ นี่ครับโปรตีนทางเลือกเรา
From Malta Island, we call it Vato.
นี่
ซาซิมินอนด้วง มาชิมกัน
เอา เฮ้ย
มันครีมมี่ละมุน
เราจะเป็นช่องแรกที่ไปแคมปิ้งและนอนในป่าจริงๆ
เชฟโจ้ซื้อที่ใช่ไหมครับ
จองไว้ก่อน
จองไว้ What? ว้าว
โอ้ ใหญ่มาก
โคตรปู
ก็งานดำกลางคืนนะครับ มีทั้งข้อได้เปรียบและข้อเสียเปรียบ แต่ว่าวันนี้เนี่ยมันจะท้าทายเป็นพิเศษ เพราะว่าเราจะใช้มือเปล่าในการตามหาวัตถุดิบนะครับ ไม่มีปืน
เอาจริงเหรอพี่
มีดผมยังไม่มีเลย
มือล้วนๆ
มือกับไฟฉายครับมีแค่นี้เลย
โห
กับถุงมืออะให้อีกอย่าง ไปละ
เจอกัน
ไม่รุ้นนะ ลุ้นได้ไปเดินเล่นเฉยๆไม่เจออะไรเลย
อ้าว
ว้าวเอามันขึ้นมาพี่ตั้มเอามันขึ้นมา
จะร้องไห้ ใช้เงินซื้อความลำบาก แต่เราอยากได้สาระอยากได้ความรู้ใหม่ๆ อยากเรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆดังนั้นวันนี้จะเป็นเรื่องของ shock culture สุดๆสำหรับพวกเรานะครับ เพราะว่าเราจะมา one day ใช้ชีวิตกับ ชนเผ่าในเกาะที่ถูกเลย
กินข้าวมาแล้วกินข้าวมา